ครับมา test สิบ แอมป์ก่อนส่งให้นะครับ ตัวนี้ สามสิบห้า ที อาร์ นะครับ มันจะอยู่นี่ ยี่สิบสี่ แล้วก็อยู่ข้างอีก เท่าไหร่อ่ะ สิบเอ็ด ที อาร์ และ ฟังก์ชันมีอะไรมั่ง มาดูกัน อันนี้ไฟสูงไฟต่ำ ถ้าไปทางนี้ไฟต่ำ มาทางนี้ไฟสูง ซ้ายไฟต่ำ ขวาไฟสูง เร่งเบาไฟปรับความถี่ volume ตัวนี้ปิดเปิดกระตุก ถ้า ถ้า ถ้าเลื่อนไป ซ้ายเป็นเปิดกระตุก ขวาเป็นธรรมดา อันนี้ boost boost ไฟ ถ้าสมมุติ ว่าอยากให้แรงขึ้น เลื่อนมาขวา ถ้าเป็นธรรมดาก็อยู่ซ้ายครับ ตัวนี้ก็เป็นพัดลม ขวาเปิด ตัวนี้ สิบ แอมป์นะครับ เดี๋ยว test ให้ดูครับ หลอด ห้าร้อย ไฟต่ำ เร่งไฟ ไฟสูง บูทตัวนี้ ถ้าสับขวาก็จะเป็นเพิ่มไฟนะครับ พูดง่ายๆ กระตุก ไม่ใช่ก็ปิดครับ ที่แบตผม <laughs> ผมไม่มีแบตใหญ่รองด้วยตอนเนี้ย ใช้แบตตัวนี้รอง จะพังแล้วด้วยเนี่ย แบต ลิเธียมก็ยังไม่ได้ประกอบ สุดๆครับตัวนี้ ดัน สองพัน วัตต์ให้ดู นี่ขนาดแบตอ่อนนะ ประมาณนี้ครับ เสียงก็เงียบๆ สวิตช์จะเสีย ปิดไม่ได้ไปแล้ว งานเรือครับ สิบ แอมป์ น้ำลึก อ๋อ ลืมอีกอย่างพี่ ตัวนี้สายทิ้งลงน้ำ ตัวนี้สายเข้าตะแกรง สีดำทิ้งลงน้ำ สีแดงตะแกรง ประมาณนี้ครับ